สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจะส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยในอดีตเนี่ยประเทศที่มีศักยภาพที่จะค้าขายแบบใหญ่โตเนี่ยไปได้ข้ามมหาสมุทรเนี่ยก็ต้องเป็นประเทศที่มีกองทัพเรือเข้มแข็งเนี่ยทรัมป์เข้ามาแล้วเขาทุบโต๊ะเขาบอกสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้อเมริกาเนี่ยเสียเปรียบเวลาจะไปทะเลาะวางหมากกับประเทศไหนต้องพึ่งอุตสาหกรรมของประเทศอื่นมากมายแล้วที่เขารังเกียจที่สุดก็คือการที่สหรัฐต้องไปพึ่งอุตสาหกรรมของจีนส่งออกเนี่ยมันน้อยกว่านำเข้าก็ติดลบติดลบเนี่ยของสหรัฐเนี่ยนะฮะบานออกไปเรื่อยถ้าไม่ปรับเนี่ยนะฮะต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจากอันดับหนึ่งมันก็จะลดลงมาแล้วดอลลาร์เนี่ยนะฮะที่จะเป็นศูนย์กลางเนี่ยสกุลเงินของโลกเนี่ยมันก็จะโดนโค่นทั้งหมดเนี่ยนะฮะเนี่ยมันทำให้เกิดขบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในขณะนี้ผมเรียนว่าเพิ่งจะเริ่มต้น
ดีบีซัวเถาสวัสดีครับอาจารย์ธีรชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากดรธีรชัยภูวนาถนารานุบาลนะฮะว่าเราจะมาคุยกันในประเด็นของ สิ่งที่เรียกว่าความน่ากลัวของการ recession ของสหรัฐแล้วก็ ภาวะ ภาษี tariff ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่ารุนแรงมากจนต้องเอามาวิเคราะห์มาคุยกันว่าทรัมป์ทำอย่างนี้ถูกหรือเปล่า ตลาดหุ้นลดเป็นลบ สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะทำให้อะไรโลกเราเนี่ยมันที่เรียกว่าคาดเดาไม่ได้นะฮะทรัมป์เองก็เป็นคนที่คาดเดาไม่ได้เราก็เลยไม่รู้จะคาดยังไงเลยอยากให้อาจารย์มาคาดเดาหน่อยว่า วิเคราะห์หน่อยว่าทรัมป์ จะทำอะไรต่อไปหรือเราจะมีผลกระทบอย่างไร
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะเรียนตามตรงเลยว่าเวลานี้เนี่ยสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยจากทรัมป์เนี่ยนะในปีนี้เนี่ยนะ จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลย แล้วผลกระทบตรงนี้เนี่ยมันจะไปอีกหลายปี เป็นสิบปีเลยฮะ แล้วเป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจ เตรียมตัวที่จะรับมือทุกประเทศเลยนะฮะ ผมเองจะพยายามอธิบายเนี่ยให้เป็นภาษาง่ายๆนะเพื่อจะให้เอ่อเรียกว่าคนที่อยาก รับฟังสนใจที่จะเอาไปประกอบการคิดเนี่ยแต่ไม่ถึงกับขั้นที่จะไปสอบนะฮะปริญญาในเรื่องของเศรษฐศาสตร์เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเอาพอเอาไปแล้วเนี่ยเอาไปประกอบเนี่ยธุรกิจการวางแผน การเงินของครอบครัวเนี่ยได้ คืออย่างนี้ฮะ ในโลกเราเนี่ยนะฮะเวลานี้เนี่ยมันมีกระแสที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ย ใหญ่เนี่ยนะฮะสามกระแสด้วยกันกระแสที่หนึ่งเนี่ยเป็นกระแสไอ้โลกาภิวัตน์กระแสที่สองเป็นกระแสขาดดุลการค้าของสหรัฐ แล้วกระแสที่สามเป็นกระแสขาดดุลงบประมาณเนี่ยของสหรัฐนะฮะ ต้องค่อยๆไล่ทีละอันนะ คือในเรื่องแรกเลยเนี่ยในเรื่องของไอ้โลกาภิวัตน์เนี่ย ถ้าถ้าจะเข้าใจโลกาภิวัตน์นะฮะหลายคนเนี่ยนะฮะ เกิดมาเนี่ยในช่วงยุคหลังแล้วเนี่ยก็มันก็อยู่ในกระแสโลกาภิวัตน์มาโดยตลอดเลยเนี่ย ก็เลยนึกว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ประวัติศาสตร์จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆเนี่ยนะฮะ ย้อนไปเนี่ยแม้กระทั่งสักประมาณสองร้อยปีที่แล้วเนี่ยนะฮะ เราจะพบว่าการค้าเนี่ยที่เกิดขึ้นในโลกนั้นเนี่ยนะฮะ มันไปกับการเมืองนะ สมัยนั้นเนี่ยนะฮะย้อนไปเนี่ยไอ้ประเทศที่ไปการไปทำการค้าเนี่ยนะฮะข้ามมหาสมุทรเนี่ยไปได้เนี่ยคือประเทศยุโรป อันนี้คือช่วงก่อนอเมริกาเกิดด้วยซ้ำนะและหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะก็ต่อให้อเมริกาเกิดขึ้นมาเนี่ย ประเทศที่ไปทำการค้าเนี่ยนะฮะในทั่วโลกเลยนั้นเนี่ยไปคู่กับกองทัพเรือเพราะว่าไอ้เรือที่ไปเนี่ยนะฮะไปค้าขายแล้วเนี่ยอย่างสมมุติว่าเรือจากยุโรปเนี่ยมาถึงเอเชียแล้วเนี่ยปรากฏว่ามาค้าแล้วก็เอาบรรทุกสินค้าจากเอเชียเข้าไป ซึ่งยุโรปเนี่ยต้องการมากเนี่ยมันก็คือพวกเครื่องเทศนะฮะพวกเกี่ยวหนังสัตว์นะฮะพวกอะไรไม้อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ เวลาเดินเรือกลับไปแล้วเนี่ยนะฮะมักจะโดนปล้น ก็โดนปล้นเนี่ยก็โดนปล้นโดยประเทศยุโรปด้วยกันเนี่ยแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะของการค้าเนี่ยนะฮะมันจะต้องตีคู่ไปเนี่ยกับการคุ้มครองไอ้สายการเดินเรือของแต่ละประเทศ ประเทศใดประเทศมันนะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าในอดีตเนี่ยประเทศที่มีศักยภาพที่จะค้าขายแบบใหญ่โตเนี่ยนะฮะ ไปได้ข้ามมหาสมุทรเนี่ย ก็ต้องเป็นประเทศที่มีกองทัพเรือเข้มแข็งเนี่ยตีคู่กันไปหลังจาก สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยทั้งหมดนี่เปลี่ยน หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยกลายเป็นว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศซึ่งมีมหาอำนาจเนี่ยในทางทัพเรือ ใหญ่โตใหญ่ที่สุดในโลกเลยแล้วสามารถที่จะวางกองกำลังเนี่ยที่เขาเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก fleet คือกองเรือเนี่ยนะฮะ กองเรือหลักๆเนี่ยที่คุมเจ็ดย่านน้ำเนี่ยในโลกเนี่ยเป็นเจ็ดกองเรือเนี่ยนะฮะ แล้วสามารถจะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าไอ้ความมั่นคงความปลอดภัยเนี่ยในการค้าขายระหว่างโลกเนี่ยเกิดขึ้นได้ ตรงนั้นเองแหละมันเลยทำให้เกิดเรียกว่าประเทศใดก็ตามเนี่ยในโลกเนี่ยนะฮะถ้าเข้ามาอยู่ในขบวนการการค้าในโลกได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นขบวนการในการผลิตอุตสาหกรรมนะประเทศไหนผลิตต้นทุนต่ำกว่าได้ออเดอร์นะฮะแล้วแม้แต่ไม่สามารถจะผลิตออกมาเนี่ยเป็นทั้งตัวนะนะฮะผลิตแค่บางส่วนชิ้นส่วนเนี่ยก็สามารถจะผลิตบางชิ้นส่วนตรงนั้นแล้วก็ส่งต่อไปอีกประเทศหนึ่ง ทำชิ้นส่วนนั้นให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็ส่งต่อไปอีกประเทศหนึ่งจนกระทั่งมันไปบรรจบเนี่ยนะฮะเป็นสินเป็นสินค้าเนี่ยนะฮะในประเทศสุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะส่งไปขายแล้วส่วนใหญ่แล้วก็คือส่งไปขายในสหรัฐส่งไปขายในยุโรปนี่แหละที่เขาเรียกขบวนการโลกาภิวัตน์ และขบวนการเนี่ยนะทำให้ประเทศเนี่ยนะฮะในเอเชีย ในอเมริกาใต้เนี่ยนะฮะพังงาดขึ้นมานะจากเดิมซึ่งเรียกว่าเป็นประเทศยากจนเนี่ยเวลานี้ก็มีฐานะที่ดีขึ้นมาเลยไอ้กระแสตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาประการหนึ่งเนี่ย คือมันทำให้ไอ้การผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะไหลออกไหลออกจากสหรัฐ แล้วก็ไหลออกจากยุโรป ไหลมาที่ไหนไหลเข้ามาอยู่ที่เอเชียนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเนี่ยที่เรียกว่าเป็นประเทศที่ผลักดันอุตสาหกรรมของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเพื่อจะรองรับ การไหลของอุตสาหกรรมเนี่ยที่ไหลออกมาจากสหรัฐกับยุโรปได้ก็คือเอเชียโดยเฉพาะยิ่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียน ทั้งหมดนี้มันเกิดรุนแรงขึ้นมาเนี่ยก็คือ อยู่ดีๆเนี่ยนะฮะมีประเทศยักษ์หลับ ตื่นขึ้นมาอันนี้เป็นมังกร ก็คือประเทศจีนเนี่ยนะฮะ หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยจีนเนี่ยนะฮะเรียกว่าสภาพเศรษฐกิจเนี่ยตกต่ำมาก ไอ้สัดส่วนของ จี ดี พี ของจีนเนี่ยเทียบของโลกมันลงไปเหลือประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยมันมี ยุคเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเขาปรับนะฮะนโยบายเศรษฐกิจแล้วก็นำจีนเนี่ยเข้ามาในขบวนการไอ้โลกาภิวัตน์ ตรงนี้เองแหละฮะทำให้ จีนเนี่ยพังงาดขึ้นมากลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยของโลก กลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมที่ที่สนับสนุนเนี่ยนะฮะไปทั่วโลกเลยแล้วมันเลยทำให้กระบวนการโลกาภิวัตน์เนี่ยเร่งตัว นะฮะ ทีนี้พอเกิดการเร่งตัวก็คือไอ้การย้ายฐานเนี่ยการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยออกออกจากตะวันตกเนี่ยยิ่งรุนแรงขึ้น ตรงนี้ทำให้เกิดปัญหา กลายเป็นว่าไอ้คนในอเมริกาแล้วก็คนในยุโรปเนี่ย มันเดือดร้อน เพราะว่าโรงงานอุตสาหกรรมมันค่าแรงมันแพงสู้ไม่ได้มันก็ปิด พอปิดเนี่ยไอ้คนงานนี่มันก็ต้องหาทางที่จะปรับตัว ย้ายไปนะฮะเปลี่ยนเป็นสินค้าอื่นอะไรเนี่ยนะฮะหรืออาจจะย้ายไปเปลี่ยนจากเป็นโรงงานคนงานผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยไปเป็นคนทำอินเทอร์เน็ตนะฮะคนทำเกี่ยวกับเรื่องโซเชียลมีเดียอะไรแต่ปัญหาเวลานี้คือ การเปลี่ยนไปทำอย่างนั้นได้เนี่ยนะฮะรัฐบาลเนี่ย ของประเทศเหล่านี้ไม่ได้เข้ามาดูแลเนี่ยที่จะ เอื้ออำนวยให้พวกนี้ได้ปรับตัวเท่าที่ควร มันก็เลยกลายเป็น พวกนี้นะในตะวันตกเนี่ยค่าแรงที่ถูกกด แล้วก็นอกจากนี้ตกงาน เวลานี้หางานทำเนี่ยยากขึ้นยากขึ้นนะ ดังนี้เป็นปัญหาอันที่หนึ่งแล้วกลายเป็นว่าปัญหานี้เนี่ยนะฮะขณะนี้ทรัมป์เข้ามาแล้วเขาทุบโต๊ะเขาบอกไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ อเมริกาเนี่ยเสียเปรียบเพราะว่าการผลิตอุตสาหกรรมที่ย้ายออกไปเนี่ยนะฮะ คือนอกจากทำให้คนของเขาเนี่ยตกงานแล้วนะ นอกจากนี้เนี่ยนะฮะมันกลายเป็นว่าเอ้ยเวลาจะไป ทะเลาะวางหมากกับประเทศไหน ใกล้ไปไปมากลายเป็นว่าสหรัฐนี่กลายเป็นต้องพึ่งอุตสาหกรรมของประเทศอื่นมากมายแล้วที่เขารังเกียจที่สุดก็คือการที่สหรัฐต้องไปพึ่งอุตสาหกรรมของจีน ส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือที่ผ่านมาคือพึ่งอุตสาหกรรมจีนในเรื่องของกินการใช้ประจำวันอันนั้นเขายังไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ แต่อีกส่วนหนึ่งคือการพึ่งอุตสาหกรรมจากจีนเนี่ยในการผลิตพวกยุทโธปกรณ์ พวกสินค้าไฮเทคพวกการผลิตดาวการผลิตไอ้พวกอุปกรณ์ดาวเทียมไอ้ตรงนี้ทำให้เขาชักเริ่มเดือดร้อนว่าไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะฮะเขาจะขาดความเป็นอิสระในตรงนี้เออไอ้ตรงนี้แหละนะฮะที่ทำให้ทรัมป์ออกมาแล้วเนี่ยเขาถึงได้หาเสียง หาเสียงว่า America First พลิกเกมตรงนี้ไม่เอาแล้วนะฮะที่ว่าการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะออกไปเขาต้องการดึงการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ยกลับมาในสหรัฐ อันนั้นเป็น กระแสที่หนึ่ง อันนี้มาประกอบกับกระแสที่สอง กระแสที่สองนี่คือกระแสการขาดดุลการค้านะฮะของสหรัฐสหรัฐเนี่ยคือถ้าเราพูดถึงแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะ ถ้าคนเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะรู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก lender of last resort คือเป็นผู้ให้กู้แหล่งสุดท้ายในระบบการเงินเลยเพราะว่าแบงก์ชาติทุกประเทศพิมพ์เงินขึ้นออกมาได้ แล้วถ้าเกิดปัญหาในระบบแบงก์เลยนะฮะแบงก์ชาติเข้าไปอุ้มดูแลได้อเมริกาเนี่ยนะฮะ มีชื่อเล่นๆกันอันนี้เขาเขาพูดกันเล่นๆเขาเรียก consumer of last resort <laughs> คือคนกินคนใช้บริโภคเนี่ยนะฮะนะฮะเหมาหมดนะฮะเหมาได้หมดเลยหมายความว่าอย่างนี้ฮะหมายความว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ย สหรัฐเนี่ยคนอเมริกันเนี่ย กินใช้เกินฐานะมาตลอดก็ดีเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่งออกเนี่ยมันน้อยกว่านำเข้าก็ติดลบ การค้าก็ติดลบติดลบเนี่ยของสหรัฐเนี่ยนะฮะ บานออกไปเรื่อย ที่จริงถ้าเป็นประเทศอื่นนะที่ฐานะต่ำกว่านี้เนี่ยนะพอเวลาการค้าเนี่ยติดลบมากๆเนี่ยนะฮะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าสักพักหนึ่งตลาดเงินมันจะปรับตัวฮะมันจะทำให้เงินเนี่ยอ่อนอย่างสมมุติว่าประเทศไทยเนี่ยถ้าเราไปแล้วการค้าดุลการค้าของเรานี่ติดลบไปเรื่อยๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะเงินบาทก็จะต้องอ่อนพอเงินบาทอ่อนไอ้ที่เราจะไปนำเข้าสินค้านำเข้ามือถือเอ่อจะไปซื้อไอ้พวกน้ำมันมาแล้วจะมาใช้แบบเหมือนเดิมไม่ได้มันก็ต้องลดการกินการใช้ลงคือค่าเงินเนี่ยมันจะปรับโดยอัตโนมัติบีบให้เราเนี่ยต้องประหยัดแต่อเมริกามันไม่เกิดอย่างนั้นฮะ เพราะสิ่งที่เกิดในอเมริกาเนี่ยไอ้ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นสกุลของโลกมันก็เลยกลายเป็นว่าดอลลาร์ไม่อ่อนพอดอลลาร์ไม่อ่อนคนกินกันเอ่อแล้วก็ใช้เกินกำลังในสหรัฐมันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะถ้าไม่ปรับเนี่ยผมว่าทรัมป์เขามองออก ถ้าไม่ปรับเนี่ยนะฮะต่อไปเนี่ย เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยจากอันดับหนึ่งมันก็จะลดลงมาแล้วดอลลาร์เนี่ยนะฮะที่จะเป็นศูนย์กลางเนี่ยที่จะเป็นสกุลที่นั่งบัลลังก์สกุลเงินของโลกเนี่ยมันก็จะโดนโค่น ตรงนี้เขาถึงบอกต้องปรับ เขาต้องการลดการขาดดุลการค้า ของสหรัฐมันก็มาควบคู่กันเนี่ยบอกว่าลดยังไงก็คือลดโดยการพยายามดึงการผลิตสินค้าเนี่ยนะฮะกลับเข้าไป ที่อเมริกาวิธีการดึงก็คือตั้งกำแพงภาษีพอตั้งกำแพงภาษีมันได้ผลสองอย่างคืออุตสาหกรรมมันก็จะย้ายกลับเพราะว่าผลิตในอเมริกาไม่ต้องเสียภาษี ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาก็จะเป็นการรีดเรียกว่ารีดไถอะนะฮะคือรีดเอากำไรเนี่ยนะจากทั่วโลกเลยเข้าไปที่อเมริกาก่อน นะฮะคือคือพูดง่ายๆพอเขาตั้งกำแพงภาษีสิ่งแรกที่ผู้ส่งออกจะทำก็คือจะต้องลด คือต้องการจะอย่างน้อย ขายให้มันพอๆกับเดิมเนี่ยนะทำไงจะขายพอๆกับเดิมก็ต้องยอมลดราคาก็คือยอมลดลงไปก็ต้องตัดกำไรลงไปแต่ปัญหาคือพอตัดกำไรลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ไอ้หลายอุตสาหกรรมเนี่ยหลายสินค้าเวลาที่ที่ผลิตอยู่ในทั่วโลกโดยโดยเฉพาะยิ่งผลิตอยู่ในจีนเนี่ยมันไม่ได้กำไรเยอะแยะอย่างนั้นนะเวลานี้ในกำไรเนี่ยในสินค้าบางอย่างนี่บางมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ทางผู้ผลิตก็จะต้องลดกำไรลงไปบางส่วนก็หมายความว่ายอมควักกระเป๋าไปให้อเมริกาละบางส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าไอ้ภาษีนี่มัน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 อยู่ในระดับที่สูง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าราคาสินค้าในอเมริกาก็จะขึ้นพอราคาสินค้าในอเมริกาขึ้นการกินการใช้ก็จะลดลงเศรษฐกิจอเมริกากำลังจะชะลอตัวก็หมายความว่าหมากของทรัมป์นี่คือว่าบีบนะฮะเพื่อจะแก้ปัญหาไอ้การเกินดุลการค้าเนี่ยนะโดยการทำให้การกินการใช้นี่ลดลงอันนี้คนเจ็บปวดละ คนเจ็บปวดแต่ว่าก่อนคนอเมริกันเจ็บปวดคนที่ส่งออกจะเจ็บปวดทั่วโลกไปก่อน แก้ปัญหาสองอย่างไปพร้อมกันนะฮะในเรื่องของไอ้กระบวนการโลกาภิวัตน์นำเอาอุตสาหกรรมกลับมาที่อเมริกาแล้วก็ลดการขาดดุลการค้าเนี่ยไปด้วยกัน อันนี้มีอีกอันหนึ่งอันที่สามเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือว่ากระแสกำลังจะเปลี่ยน คือไอ้การขาดดุลงบประมาณ นะฮะของรัฐบาลสหรัฐ คือรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะฮะมีการเอ่อเรียกว่าใช้จ่ายเนี่ย เกินกว่ารายได้เนี่ยมาตลอด พูดง่ายเก็บภาษีได้เท่านี้จะใช้เท่านี้นะฮะพอใช้เท่านี้ก็หมายถึงก็ขาดดุลดุลงบประมาณ พอขาดดุลงบประมาณก็กู้ นี่เหมือนประเทศไทยเลยนะ <laughs> พอกู้เข้ามาเนี่ยนะฮะกู้เข้าไปเรื่อยๆเนี่ยการใช้เงินของรัฐบาลเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ย มันติดใจทุกรัฐบาลในโลกเลย เริ่มใช้เงินได้เมื่อไหร่เนี่ยนะฮะไม่หยุดละ มันก็จะพยายามใช้เงินไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะบู๊ไปเรื่อยเลยเนี่ยทีนี้พอใช้เงินไปมากๆเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยภาระหนี้ ไอ้ไอ้ไอ้สัดส่วนหนี้ ต่อ จี ดี พี คือพูดง่ายๆหนี้ต่อรายได้ที่เราที่เราสร้างขึ้นในแต่ละปีเนี่ยมันจะถึงจุดหนึ่งมันจะมันจะส่งดอกส่งต้นไม่ไหว เนี่ยแหละครับอเมริกาเนี่ยเขาก็กังวลตรงนี้ แล้วไม่ใช่ตรงนั้นอย่างเดียวเวลานี้คืออัตราดอกเบี้ยเนี่ยพอเวลามันแพงขึ้นเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าเวลานี้นะ ในงบประมาณของสหรัฐเนี่ยนะฮะงบประมาณรายจ่ายเนี่ย รายการจ่ายดอกเบี้ยในแต่ละปีขณะนี้แซงงบของกองทัพเรือไปแล้วนะ แล้วต่อไปเนี่ยนะฮะมันก็จะแซงงบของไอ้กลาโหมแล้วมันก็จะไปแล้วมันก็จะไปเทียบแล้วมันจะไปเบียดกับไอ้งบในเรื่องของไอ้ไอ้สวัสดิการสังคมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยทรัมป์เขาก็มองออกว่าถ้าไม่แก้ปัญหาไอ้นี่นะฮะไอ้ขาดดุลงบประมาณเนี่ยการที่รัฐบาลคือดุลการค้าเกิดจากประชาชน กินใช้เกินฐานะ ดุลงบประมาณที่ขาดดุลเนี่ยเกิดจากรัฐบาล รัฐบาลเนี่ยนะฮะใช้จ่ายเนี่ยเกินฐานะก็เพราะว่าต้องการซื้อเสียก็ว่างั้นเถอะนะฮะ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะแก้ถึงได้ไปเอาอีลอน มัสก์เข้ามาแล้วมาตั้งไอ้ไอ้อะไรไอ้แผนกที่เขาเรียกว่าไอ้ โดช นะฮะคือ Department of Government Efficiency เนี่ยเพื่อที่จะพยายามไล่ไล่ปิดแล้วก็ลดไอ้ไอ้รายจ่ายของทางของทางรัฐบาลสหรัฐ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเนี่ยมันทำให้เกิดไอ้ขบวนการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในขณะนี้ ซึ่งผมเรียนว่าเพิ่งจะเริ่มต้น แล้วสำหรับทรัมป์เนี่ยนะฮะเขาเดินหน้าไปแล้วไม่มีถอยหลังอาจจะชะลอบ้างนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราต้องเข้าใจเลยว่ามันเป็นกระแสที่เป็นกระแส สะสมมายาวนาน ทรัมป์ยังไงก็ต้องเริ่มแก้ไขแล้วพอการแก้ไขตรงนี้มันจะทำให้เกิดการกระเพื่อมนะการกระเทือนเนี่ยไปทั่วโลกเลย
ผมฟังอาจารย์แล้วผมก็ได้วิเคราะห์เหมือนกันว่าเออจริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่พ้นนะถ้าจะให้ประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะออกจากหลุมที่ว่าหายนะเนี่ย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร